สนับสนุนโดย บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน
นางเมติเฟเดริกเซน นายกรัฐมนตรีหญิงของประเทศเดนมาร์กจัดการประชุมด่วนร่วมกับนักธุรกิจชั้นนำเพื่อหาทางรับมือกับนายโดนัลด์ทรัมป์กรณีว่าที่ผู้นำคนใหม่ของสหรัฐที่จะเข้ารับตำแหน่งประธานาธิบดีอย่างเป็นทางการในวันที่ ยี่สิบ มกราคมนี้ขู่จะใช้ทหารหรือมาตรการทางเศรษฐกิจเข้ายึดครองเกาะกรีนแลนด์เขตปกครองตนเองภายใต้เดนมาร์กสำหรับการเรียกประชุมนักธุรกิจชั้นนำของรัฐบาลเดนมาร์กได้เกิดขึ้นหลังจากที่นางเฟเดริกเซนได้โทรศัพท์สนทนากับว่าที่ประธานาธิบดีทรัมป์ยืนยันว่าผู้ที่จะกำหนดอนาคตของเกาะกรีนแลนด์ได้จะต้องเป็นประชาชนที่อาศัยอยู่บนเกาะเท่านั้น นอกจากนี้นางเฟเดริกเซนยังแสดงความพร้อมที่จะดำเนินมาตรการเพิ่มเติมเพื่อเสริมความมั่นคงในแถบอาร์กติกหากทางการสหรัฐรู้สึกกังวลต่อภัยคุกคามในพื้นที่ดังกล่าว ด้วยนางเฟเดริกเซนนายกรัฐมนตรีของเดนมาร์กยังกล่าวย้ำเตือนถึงบทบาทของธุรกิจสัญชาติเดนมาร์กที่มีส่วนในการสร้างความมั่นคงให้เศรษฐกิจในสหรัฐและย้ำว่าสหรัฐกับสหภาพยุโรปหรือ อี ยู มีเป้าหมายร่วมกันในการเพิ่มมูลค่าทางการค้าระหว่างกัน อย่างไรก็ตามเดนมาร์กถือเป็นหนึ่งในชาติที่มีธุรกิจยักษ์ใหญ่ซึ่งเป็นที่รู้จักกันทั่วโลกทั้งในด้านการขนส่งสินค้าระหว่างประเทศคาสเบิร์กผู้ผลิตเบียร์พรีเมียมระดับโลกรวมถึงธุรกิจอัญมณีอย่างแพนโดล่าและธุรกิจกังหันลมผลิตไฟฟ้าทั้งนี้หลายชาติในสหภาพยุโรปก็เคยได้แสดงความกังวลถึงคำประกาศของว่าที่ประธานาธิบดีทรัมป์โดยรัฐมนตรีของบางชาติถึงขั้นระบุไว้ว่าแม้สหรัฐและ อี ยู จะมีความใกล้ชิดกันแต่ไม่ได้หมายความว่า อี ยู จะปล่อยให้ใครด้านไหนมาละเมิดอธิปไตย อี ยู ได้ตามอำเภอใจอีกด้วย